แต่ถ้ามีบุคคลที่จะมาต้องมาปิดไม่ให้น้องไม่เอาน้องอยู่พกม,มาเจอเราก็ให้สังคมประชาชนตัดสินว่าถ้าคุณแตงยะาพูดจริงคุณแตญยะาเป็นคนยังไงทําอะไรได้บ้างที่รัฐสภา,าเนี่ยผมไม่รู้ตอนนี้ยท่านประธานก็ทําหน้าที่อย่างเต็มที่เมืแ่อบบกี้ก็ไปแถลงข่าวกัข้างล่างเอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างแต่ถึงสภา,าเนี่ยไม่อะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยผมไม่รู้ ก็มันครบปียังครบเทอมยังอ่ะอ่าอย่างไม่ยังมันก็มันก,ก็ไม่ปีอะไรเลยว่าไปเองทั้งคุณว่าเองคุณเขียนเองนั่นน่ะเอาก็ครบครบเทอมมันกี่ปีอ่ะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองนะครับทำให้เราเห็นชัดขึ้นนะครับว่าตอนนี้นะครับมีการใช้กลยุทธ์นี้มาใช้แต่อย่างไรก็ตามนะครับหัวใจสำคัญผ่านมาสองยกยังค้างอีกหนึ่งยก ในค้งอีกหนุ่เยอะกระเด็เดี๋ยวมาว่ากันนะมีมีประเด็นที่ต้องดําเนินเดินไปเตรียมพร้อมให้ดีงบประมาณวาระสองพุทธศักราช2565นะครับจะเตรียมอะไรก็เตรียมใครจะมีหมายจับอะไรก็รีบๆเอามานะครับพ่ายพวกปากดีทั้งหลายเนี่ยนะครับยังมีคดีหมายจับคงค้างอยู่จํานวนมากนะทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาที่เอามาเป็นข่าวตอนนี้คดีน้องชมพู่ นะครับใครและผี่ชอบก็เร่งปฏิบัติการแล้วกันนะสำหรับผมผู้ชมชมต่อไปฮะเรื่องนี้ยังไม่จบ สวัสดีครับผมกับผมเทืศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง u t u b e นะครับรับชมจากนอกในประเทศวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นการวอยายของลุงพลพลเอกประยุทธ์ก็มาตําหนิว่านะทําไมเอาผู้ต้องหานะครับอย่างลุงพลมาที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับในขณะที่ตนเองนั้นกําลังอภิปรายเรื่องงบป,ประมาณ5้าแสนล้านบาท นะครับที่จะทําการกู้ยืมซึ่งสุดท้ายก็ผ่านสภาผู้แทนราษฎรเป็นที่เรียบร้อยซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็มาทําการลุ้นด้วยตัวเองในขณะที่มีรายงานว่าพลเอกประวิตย์ก็ไม่ยืนยันว่าตัวเองนั้นจะรัฐบาลนั้นจะอยู่ครบเทอมหรือไม่ต่อมาพลเอกประวิตย์ก็มายืนยันว่ารัฐบาลจะอยู่ครบเทอมอย่างแน่นอนนะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนหน้าแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และกระบวนการสังเคราะห์กัน ฝากขื่อมวลชนนะครับส่งไปถึงแม่น้องชมพู่นะครับอย่าให้คนใดคนหนึ่งไปปิดช่องทางที่ช่องช่อง,องทางแล้โอกาสที่จะมีคนมาช่วยเรื่องความยุติธรรมนะครับเราพร้อมที่จะเข้าไปอีกช่องทางหนึ่งแต่ถ้ามีบุคคลที่จะไม่ต้องมาปิดไม่ให้น้องไม่น้องชมพู่มาเจอเราก็ให้สังคมประชาชนตัดสินว่า ถ้าคุณสัญญาพูดจริงคุณสัญญาเป็นคนยังไงนะเราจะไปหาแม่น้องมพูทไมเราสัญญาไว้ทําไมคุณลุงพลถึงมาหาผมไปดูเทปได้เลยผมสัญญากับลุงพลสัญญากับแม่น้องชมพู่วันที่เราไปที่กกอกสาหรับตัวลุงพมเดงนะครับก็อยากจะแสดงความในใจนะครับเรื่องกระบวนการยุติธรรมนะครับก็ ตัวลงพเดงนะครับก็ยินดีนะครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับเพื่อที่จะเป็นบรรทัดฐานอย่างที่ผมได้ได้พูดไปแล้วเมือม่อสักครู่นะครับก็ผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยทุกคนนะครับต้องการความยุติธรรมและก็เสมอภาคกันครับลุงคนทับมันมีบางส่วนที่อาจจะมองว่าเราบางทีศาลยังไม่ตัดสินแต่เขามองว่าเราเป็นคนร้ายไปแล้วอันนีอะไรอยากทำความเข,าเข,าเขา้าใจเขาบ้างไหมครับอันนี้ผมอยากจะเรียนว่านะครับ การการดูสื่อนะครับต้องดูอย่าดูอย่างรอบคอบนะครับชี้แจงไปแล้วก็ไม่ฟังนะผมก็อยากจะกราบเรียนไปยังพี่น้องประชาชนติดตามด้วยแล้วกันนะครับว่าอะไรที่เราตอบไปแล้วและอะไรที่ท่านตสบ,บางท่านพูดออกมาใช่ข้อจ,จริงหรือไม่ผมฝากกับพี่น้องประชาชนผมคิดว่าอย่าดูถูกประชาชนนะครับวันนี้รับรู้รับทราบเยอะผมหัวแล้วนะ จากอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันวันนี้นะครับผมก็คงเกินไว้ได้เท่านี้ก่อนนะครับในกรณีโรคระบาดเนี่ยถ้าก็พูดมาว่ามีระยะหนึ่งระยะสองระยะสามผมถามว่าวันเนี้ยสถานการณ์การแพทย์แบบคุยจะจบเมื่อไหร่มันจะจบได้ไหมก็ไม่มีใครตอบได้รัฐบาลต้องเตรียมความพร้อมไหมก็ต้องเตรียมงบประมาณภาครัฐมีไหมการจัดเก็บไปได้เพียงพอไหมก็ไม่พอ การบริหารรัชการในการเงินงบเงินกู้หนึ่งล้านล้านถ้าใครเคยไปรัฐบาลเนี่ยก็จะรู้ว่ามันยากง่ายแค่ไหนในการที่จะเบิกจ่ายอย่างที่ท่านสมาชิกผู้รงเขียนเมื่อสักครู่ได้พูดไปแล้วแต่ก็พยายามเร่งอย่างเต็มที่ไม่ใช่อนุมัติเข้าขอคอรมอลแล้วแล้ววันขึ้นเบิกเบือนจ่ายมันเป็นไม่ได้หรอกครับขั้นตอนจัดซื้อจัดจ้างอีกเท่าไหร่ท่านไม่เคยทาหรือไงแสดงว่าแต่ก่อนที่ท่านไม่งทำสิได้เร็วนะครับ เพราะนั้นวันนี้ผมก็จะเป็นต mm, ้องพูดดักษาดีบ้างให้ท่านเข้าใจว่ารัฐบาลไม่ได้ทําอะไรด้วยความไม่ละเอียดรอบคอบผมก็ไม่โง่กู้ถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์โดยที่มันผิดกฎหมายหรอกเรื่องระบบสาธารณสุขตายเงินไปได้หมดสี่แสนสี่ผิดสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านบาททั้งค่าวัคซีนด้วยอะไรด้วยค่าวัคซีนไม่ต้องกลัวหรอกมันจะตั้งไว้ที่ไหนก็แล้วแต่รัฐบาลหาให้ได้เสมอผมยืนยันอย่าตามจับจ้องแต่เฉพาะไอ้เรื่องเก่าๆเนี่ย ที่มาดูทีวีดูโทรทัศน์ดูข่าวดูตรงไหนเขาออยืนยันแล้วว่ามีประสิทธิผลประสิทธิภาพเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบแล้วก็สีกี่ล้านโดสแล้วล่ะในประเทศในทั่วโลกเนี่ยจะยี่ห้ออะไรก็ไม่สำคัญแล้วครับถ้ารัฐบาลโดยอยอสธเป็นผู้รับรองมาตรฐานโอ้โนอย่างที่สุดแล้วล่ะนะทุกท่านก็นรู้นิสัยผมอยู่ผมขารบท่านให้เกียรติท่านแต่การให้เกียรติผมให้เกียรติท่านผมให้เสมอท่านรู้จักการให้เกียรติคนอื่นบ้าง เมื่อเช้าเนี่ยนั่งอยู่ในห้องนี้ก็มีปุกเวกปุกเวกดา่านายยกไลนายกออกออกทัทีออกไปกทัทีเ่ยมันใช่เบทีไหมผมไม่รู้กันผมไม่รู้ทําอะไรได้บ้างที่รัฐสภาเนี่ยผมไม่รู้ตอนเนี้ยท่านประธานก็ทําหน้าที่อย่างเต็มที่เมื่อกี้ก็ไปถแถลงข่าวกันข้างล่างเอาผู้ต้องหามาถแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างไปสุนทรพาน่ยนี่นอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยผมไม่รู้ก็มันคบปีอย่างคบเทอมอย่างอ่ะ อ้าอย่างไม่ยังมันก็มันก็ก็ไม่มีอะไรเลยว่าไปเองทั้งคุณว่าเองคุณเขียนเองนั่นน่ะเอาก็ครบครบเทอมมันกี่ปีอ่ะก็ครบเทอมก็กี่ว่าไม่มีเลยคุณเขียนเองเั่านั้นแะเอาาวมันไอ้เรื่องนี้เรื่องประชุมพักนี่มันเลื่อนงานงานแล้ว เกี่ยวกับเรื่องของจะต้องชี้แจงให้กรกะตทราบเรื่องงบดุลงบดุลประจําปีอะ่ะเพราะว่าเราเลื่อนมาตลอดเลยนี่ก็ยังไม่มีวันที่จะประชุมเลยมันไหระไม่มีอะไรออกมาบ้างมีคุณพูดกันเองน่น,ววน,น่ะออนก็มีรู้ก็มันพบเธอมมันเท่านั้นใช่ไหมครบเธอมมันเท่าไหร่ะพบเธอม,ธอมก็สี่ปี แต่้นการข้างหน้าการข้างหน้าผมคิดคนเดียวไม่ได้เรอาต้องคิดกันหลายๆพรกคนะหลายๆคนนะว่ามันมีความเหมาะสมขนาดไหนเศรษากาศมันยังไงอ่ตอนนี้เข้นแขนะ็งไหมล่ะไม่มีไม่เรื่องไปดูเดินใครเขาเป็นคนคิดเองนะนะคุณคิดไปเองนะนะั้นน่ะ เป็นเรื่องของพรรคเป็นเรื่องของพรรคนะผมไม่จะมาบอกอะไรก็นคนก็ไม่อยากรู้กันเยอะเป็นเรื่องของพรรคพรรคดาเนินการเองเอาก็ก็เป็นเรื่องของพรรคที่ต้องต้องคุยกันระหว่างสมาชิกพรรคว่าจะเอาอยัางไงนะครับไม่ใช่ผมคนเดียวนะเอาว่าอะไร ว่าอะไรอันนั้นเขาต้องเป็นเรื่องของเขาจะต้องดำเนินการไปตามข้อมูลที่เขามีอ,มอยู่นะว่าไปไม่มีอะไรนะนะไม่มีไม่ม,ม,มีก็เห็นหน้าผมเนี่ยเป็นไงกังวลไหมเขา ก็ฟังอยากดูคนคุณก็ดูว่าเขาวิกรายังไงอ่ะกระบวนการวิเคราะห์นะครับก็คงเห็นกันแล้วนะครับว่าจู่ๆลุงพลเข้าไปฝ่ายค้านนะครับอนุสรรองหัวหน้าพักเพื่อไทยก็เอามาเปรียบเทียบวัตทีราษดรเนี่ยไปชุมนุมนะไปสภาก็เอาเจ้าที่ตํารวจเอาหน่วยสลายการชุมนุมมาสลายการชุมนุมที่ลุงพลไปโอ้มีการมารับอย่างดีนั่งรถกลอฟ นะครับมุ่งหน้าเข้าไปพบศีละไปกอดศีละอีกไปใส่เผ้าขาวมา้านะครับให้กับศีละเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแล้วก็ที่สําคัญก็คือว่านอกจากจะทําแบบนี้แล้วนะครับก็มีสสนะของฝั่งรัฐบาลไปนั่งกินข้าวกับลุงพลนะปรากฏว่าปวินกลุ่มขบวนการล้มเจ้าก็เอาเรื่องนี้มาแชร์นะครับในขณะที่พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าตอนนี้ จะเรียกนะครับศิละเข้ามาคุยในขณะต่อมาศีละก็บอกว่าได้คุยกับผู้ใหญ่และผู้ใหญ่เข้าใจนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับตกลงเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะมันเกิดอะไรขึ้นและสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเป็นคําถามแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากจากสื่อมวลชนนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นการกรบข่าวงบประมาณ5้าแสนล้านบาทนะครับเพื่อทําการกู้ยืม นะครับมันจะเป็นอย่างไรความจริงจะเป็นอย่างว่าหรือเปล่าถูกตั้งคําถามอย่างมากในเชิงงานสังเคราะห์ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับแล้วก็เปรียบเทียบหุ้นส่วนเห็นว่าในกรณีสามหวย30ล้านที่ผ่านมาก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของนาฬิกาของพลเอกประวิตยนะฮะเรื่องของลุงพลนะครับผมก็เรียนไปแล้วนะครับที่มีการออกไม้จับลุงพลนะก็มีการอภิปรายแล้วก็ลงมตินะครับวาระที่1 นะครับงบประมาณพุทธศักราช2,565และต่อมาผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับบอกว่าที่สําคัญก็คือว่ากลยุทธ์นี้จะถูกกลับมาใช้อีกครั้งนะครับเรื่องงบประมาณ5แสนล้านบาทนะครับสื่อก็เริ่มจับกันได้นะเฮ้ย hey, นี่มันเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองนี่ว่านะครับก็เริ่มมีการบี้พากวิจารณ์เป็นวงกว้างสื่อโทรทัศน์ต่างๆก็เอาไปพูดกันว่า้ตกลงไปไ,ปไปมา male, เนี่ยเรื่องนี้ นะครับมันเป็นเรื่องของการกบข่าวหรือเปล่านะคลเอกประยุทธ์มาก็ใช้ได้เลยนะก็ออกมาบอกว่าแม่ไม,ไม่ไม่เหมาะสมเอาลุงพลเข้ามาในสภาได้ไงศีละถูกตำหนินะขึ้นมานะครับก็เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองแหละนะผมไม่อธิบายเพิ่มเติมหุ้นส่วนดูตายก็รู้ใจนะอ่ะโอเคจบหรือยังจบหรือยังเรื่องของเรื่องของกลยุทธ์การกรบข่าวซึ่งเป็นกลยุทธ์พื้นฐาน าทางการเมืองเนี่ยจบเรียนยังไม่จบนะยังต้องมียกหนึ่งนะยังต้องมีอีกยกหนึ่งยกอะไรอ่อะนะ,ะคุณส่วนทราบไหมฮะถ้างบประมาณพุทธศักราช2,565ไม่ผ่านวาระที่1นึ่งและงบประมาณ500ล้านไม่ผ่านไม่ผ่านปุ๊บสิ่งที่ตามมาคืออะไรยุบสภาไม่ต้องแปลกใจพลเหตุบุยุต์ต้องไปรุ่น เพราะพร,ะราดข่าวนี้กยุบสภาผูออ้แทนสภานะที่ทามาทั้งหมดก็เจ๊งหมดะนะครับสิ่งที่ศิระทก็จะทําโดยคําสั่งของใครก็คิดเอาเองแล้วกันนะแต่สิ่งที่ตามมาตอนนี้นะครับก็คงทําให้พวกเราเห็นอะไรมากขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองนะครับทำให้เราเห็นชัดขึ้นนะครับว่าตอนนี้นะครับมีการใช้กลยุทธ์นี้มาใช้แต่อย่างไรก็ตามนะครับหัวใจสําคัญผ่านมาสองยกยังค้างอีกหนึ่งยก ในค้างอกหนมเยอะก็ะเด็นเดี๋ยวมาว่ากันนะม,มีประเด็นที่ต้องดําเนินเดินไปเตรียมพร้อมให้ดีงบประมาณวาระสองพุทธศักราช2565นะครับจะเตรียมอะไรก็เตรียมใครจะมีหมายจับอะไรก็รีบๆเอามานะครับเพราะไอ้พวกปากดีทั้งหลายเนี่ยนะครับยังมีคดีหมายจับคงค้างอยู่จํานวนมากนะทั้ง2ฝ่ายอะทั้งฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาที่เอามาเป็นข่าวตอนนี้คดีน้องชมพู่ นะครับไกรและผิดชอบก็เร่งปฏิบัติการแล้วกันนะสำหรับผมผู้ชมชมต่อไปฮะเรื่องนี้ยังไม่จบส่วนรฐบาลจะอยู่ครบวาระอย่างที่พลเอกประวิตรวงสุวรรณพูดหรือไม่มันต้องผ่านนะครับวาระสองรัฐบาลวาระสอง,สองให้แล้วเสร็จก่อนถ้าผ่านได้รัฐบาลก็มีสิทธิ์อยู่ต่อแต่มันต้องมีอีกสองก๊อกที่ต้องดำเนินการแต่ถ้าผ่านไม่ได้นะครับโอกาสที่รัฐบาลจะต้องยุบสภาก่อนครบวาระมีความเป็นไปได้สูงมาก ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์ยมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ูกหลานของพวกเรากำลังเติบโตท่ามกลางกระแสสังคมวัตถตุนิยมต่างๆเหล่านี้สังคมที่มีแต่ความรีบเร่งวุ่นวาย,ายแก่งแย่งและไม่พบกับวความส,มมบสางบาาจนบางครั้งพวกเราคงหลงลืมไปแล้วว่าเราเคยมีความสุขกันอย่างไร และอาจจะลืมคิดไปว่าที่เราเป็นอยู่นี้มันดีอยู่แล้วมีบางคนที่อิจฉาคนไทยที่เรามีอาหารที่อร่อยมีแหล่งท่องเที่ยวสวยๆมากมายมีคนไทยที่น่ารักและใจดี culture และที่สำคัญเรามีพระมหากษัตริย์ที่ทรงรักและห่วงใยประสบนิกรของพระองค์ พระองค์ท่านทรงอยากเห็นคนไทยมีความสุขความสุขบนพื้นฐานแห่งความพอเพียงนั่นคือความสุขที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงอยู่อย่างพอดี ไม่มีความทุกกล้อนในใจสุขจริงแท้ในชีวิตคน,คนและเราโชคดีที่มีจิตอาสา904เป็นผู้น้อมนำพระราชปณิธานั้นไปสู่คนไทยพร้อมที่จะให้โดยมีวังสิ่งใดปลอบแทนท ใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสามงมันทำด้วยจิตที่คิดจะให้โดยแรงใจบวกแรงใจและจิตศรัทธามือที่รินม,มือที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา็นพลังนำพาสู่ความสุข ไทยด้วยลมหายใจสํานึกรักชา